ให้ให้ลงมันดันให้เป็นลูกโป่ง ให้น้องจิ้มหน่อย เจ้าหญิงน้อย เจ้าหญิงใหญ่กับเจ้าหญิงน้อยไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นบ้านไปหาพ่อจ๋าปะ ฮะ หนึ่งสองสาม ง่วงนอนบ่ ง่วงนอนแม่จ๋าจะพาไปนอนบ่บ่ะคนเก่งของแม่ปะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคนขี้เกียจ เออคนขี้หายคือตาหักเด้อว่า คนขี้หายคือตาหักเด้อว่า ใจ คนคือหลายอารมณ์เด้อว่า ใจ ใจใจ คนขี้หายของแม่คือมีหลายอารมณ์เด้อว่า อุ้ยยังหมดติหาพ่อปะ ป๊าป๊าปะ ป๊าป๊าอยู่ไสเนาะ มาเอาอีหลาแน่ พ่อจ๋า บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย น้องใบข้าวไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ล่ะ น้อง บ่ย้านตกติ มันบ่แม่นหอยแครง มันคือลูกหอยคาง ลูกหอยคางก็บ่แม่น ความพยายามของเรา ถ้าตกลงมานี่เจ็บเลยเด้น้องเอ้ย ไปหาพี่เฟิร์นไป แล้วมันจะคัน อันนี้หมากุ๊กไก่เหรอ ใช่ตัวสีน้ำตาลนั่นเหรอ ไอตัวสีน้ำตาลนั่นหมาใคร ไม่เข้า ละ ดอกเข็มมาเขาไว้ดูดกินน้ำมันเด้ อ้า
มันจะก็สีค่ะ เสียงน้อง
หืมเออ
ทำไมมันไม่มีขนน่ะ
ชิวาว่าตัวผู้มันไม่มีขนหรอกลูก ขนมันสั้น
เอ๊ะ
ทำไมมันถึงถูกมัดเชือกสิวะ หมาฉันทำไมไม่ถูกมัดเชือก มันบ่มักอีหล่าเห็นบ่ เออ มันบ่เอามาตีแม่ให้หยังอ่ะ ฮะ ตีแม่ให้หยัง เอาค่ะมันบ่อยากให้ลูกจับแหมเห็นบ่มันรำคาญแหม
สวัสดีแม่
อืม
เดี๋ยวปลดล็อก skill แต่ข้าว ปลดล็อก skill สูงกว่าหนูอีก โอ้จะกิว
มันชื่ออะไรเนี่ยกุ๊กไก่
ชื่อซันนี่ค่ะ
ซันนี่
มันชื่อแมวหนูตัวเก่าอ่ะ เหมือนมาก
กินนมแล้วตายเลย
ให้กินนมแล้วช็อกตาย
เครียดเลย
ขนาดหนูยังไม่กล้าทำเลยเก่ง ไอ้โซ่
มันต้องเจ็บก่อนไงมันถึงจะรู้สึก
นี่ตอนนั้นหนูทำแบบใบข้าวอ่ะ หัวทิ่ม
หืมหืม
ต้องไปยุ่งกับเขา
พยายามขนาดเลย
เสียงมันจะท้อไปถึงนู่นเลยพวกนั้นก็เลย
เงียบเลย ไม่โดน
นั่งลง ตูดอ่ะ
อืม <laughs> ดวงใจของอีแม่ มันเก่ง อยากเล่นไปเบิดทุกอย่าง แหล่น้อยเอ้ย โอ้โหโหเอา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  เอา ไม่ต้องไม่ไม่ต้องยากตาลูกเลยตาเก็บกล้วยไม่ต้องยุงตา
เดี๋ยว